มีโดยสารขึ้นได้นะครับวันนี้
ใช่สวยกว่า
ใช่ มันจะต่างกันเลยอะฮะ เนี่ยคันนี้เจ็ดฮะ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่คันนี้ฮะ
ที่สถานีบ้านโป่ง
ตู้ตู้เจ็ดครับนาย
ที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางขบวนรถเที่ยวนี้เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษ Taksinarath ขบวนที่สามสองจุดประสงค์ท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีชุมทาง Hat Yai ชุมไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวา และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจ จากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทางสิบขบวนที่สามแปดและสี่สิบหก นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Sungai Kolok และ Padang Besar สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุ สุดปลายทางที่สถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
สี่หกเดนอนนอนแดวูด้วยฮะ ในแดวูทั้งสองคันเลยอะ
ประกาศขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน เดินข้ามทางรถไฟตามทางเดินทางด้านขวามือเพื่อไปรอขึ้นขบวนรถที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับสถานีทางด้านขวามือครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
มามี มี
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสาร
มาวิ่งข้างหลังคนหนึ่ง
ขอไปครับขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่ความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ สุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เพราะอาจทำให้ท่านได้รับอันตรายได้นะครับ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้นำใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เพราะท่านอาจได้รับอันตรายได้นะครับ จากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ
สบายดีสบายดี เฮ้ยแล้วไง ลูกชายลูก